เคยนึกภาพการปล้นที่เป้าหมายไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ทอง แต่เป็นการขโมยสมองหรือความคิดของ AI ที่ฉลาดที่สุดในโลกไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องของการโจรกรรมในโลกดิจิตอลแบบใหม่เอี่ยม ที่มีเป้าหมายคือ Gemini ของ Google ตัวเลขนี้ 100,000 กว่า โอ้โห บอกเลยว่าไม่ใช่จำนวนผู้ใช้งานนะครับ แต่มันคือจำนวนคำสั่งหรือ prompt ที่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยส่งเข้าไปถล่มระบบ Gemini ภายใต้ปฏิบัติการเดียวที่วางแผนไว้อย่างดีเลยนะครับ เป้าหมายของพวกเขาคืออะไรนั่นแหละครับ ก็คือการโคลนนิ่งมันนั่นเอง ไอ้ปฏิบัติการที่ว่าเนี่ยนะครับในทางเทคนิคมันมีชื่อเรียกเท่ๆของมันอยู่ครับว่าการสกัดโมเดล หรือ Model Extraction พูดง่ายๆก็คือมันเป็นการจารกรรมข้อมูลองค์กรยุคใหม่ ที่เป้าหมายไม่ใช่การแฮ็กเซิร์ฟเวอร์แบบที่เราเคยเห็นในหนังนะครับ แต่เป็นการพยายามลอกเลียนแบบสมองกลของ AI ทั้งก้อนเลย เอาละครับ เรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลย การโจรกรรมรูปแบบใหม่ ย้ำอีกทีนะครับว่านี่มันไม่ใช่การแฮ็กข้อมูลแบบเดิมๆเลยนะ แต่มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่า แล้วก็อาจจะน่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันแดงขึ้นมาตอนเดือนกุมภาพันธ์ 2026 ครับ ตอนที่ Google ออกมายอมรับเลยว่า Gemini AI ตัวท็อปของบริษัทกำลังตกเป็นเป้าของปฏิบัติการลับขนาดมหึมาอยู่ คือมันเหมือนกับการเปิดตัวอาชญากรรมไซเบอร์สายพันธุ์ใหม่ให้โลกได้รู้จักกันเลยทีเดียว ทีนี้มาดูกันที่เป้าหมายกันบ้าง ทำไมต้องเป็น Gemini ของ Google ด้วย อะไรที่ทำให้สมองกล AI ตัวนี้มีค่ามากจนต้องตกเป็นเป้าหมายขนาดนี้ เรามาเจาะลึกกันครับ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสิ่งที่คนร้ายต้องการเนี่ยไม่ใช่ข้อมูลบัตรเครดิต หรือข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานเลยนะครับ แต่สิ่งที่พวกเขาเล็งไว้คือ สูตรลับของ Gemini หรือก็คือตัวตนของมันทั้งหมดนั่นแหละครับ ทั้งโมเดลภาษาที่ Google ทุ่มเงินสร้างไปเป็นพันล้านดอลลาร์ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คืออัลกอริทึมการให้เหตุผลที่เป็นเหมือนหัวใจของมันเลย ซึ่งการทำงานภายในของมันเนี่ยแหละ คือความลับทางธุรกิจที่ทำให้ Google นำหน้าคู่แข่งอยู่ โอเค รู้เป้าหมายแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าทึ่งที่สุดคือวิธีการของพวกเขา การกลั่น AI คำถามก็คือ แล้วมันจะไปขโมยตรรกะหรือสมองของ AI ได้ยังไง ในเมื่อไม่ได้แฮ็กเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของ Google เลยแม้แต่น้อย ใช่ครับ คำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลย จะคัดลอกสมองของ AI ได้ยังไง นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของเทคนิคการโจมตีที่เรากำลังจะมาแกะรอยกัน เทคนิคที่ว่านี้เขาเรียกกันว่าการโจมตีแบบกลั่น หรือ distillation attack ครับ หลักการของมันก็คือ แทนที่จะบุกเข้าไปตรงๆ ก็ใช้วิธีตั้งคำถามกับแชทบอทไปเรื่อยๆ ซ้ำๆ แต่ไม่ใช่คำถามธรรมดานะครับ มันเป็นคำถามที่ออกแบบมาอย่างดี เพื่อหลอกล่อให้ AI ค่อยๆ เผยไต หรือก็คือเผยตรรกะการทำงานของมันออกมาทีละนิด จนในที่สุดเนี่ยข้อมูลที่ได้มันมากพอที่จะเอาไปสร้างโมเดลลอกเลียนแบบขึ้นมาได้เลย
ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะ ลองนึกถึงการพยายามขโมยสูตรไก่ทอดของผู้พันดูครับ มันคล้ายๆกันเลย ขั้นตอนแรกคือหยั่งเชิง ก็คือลองถามคำถามแปลกๆ แตกต่างกันไปเป็นพันๆหมื่นๆคำถาม ถามไปเรื่อยๆ จากนั้นพอได้คำตอบมาเยอะๆ ก็เข้าสู่ขั้นที่ 2 คือวิเคราะห์ คือเอาคำตอบทั้งหมดมานั่งดู เพื่อหา pattern หารูปแบบที่ซ่อนอยู่ในการตอบของมัน และสุดท้ายเมื่อเจอ pattern แล้วก็คือการสร้างใหม่ เอารูปแบบที่ถอดรหัสได้เนี่ยมาสร้างเป็น AI ตัวใหม่ที่เป็นของ Copy เหมือนกับเราถอดสูตรลับออกมาได้เป๊ะๆเลยครับ
เอาละครับ เรารู้วิธีการไปแล้ว ทีนี้มาสู่คำถามที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือทำไม อะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังการโจมตีที่ซับซ้อนขนาดนี้
มีคำพูดของคุณจอห์น ฮาวควิสต์จากทีม Threat Intelligence ของ Google ที่ผมว่าสรุปภาพรวมได้ดีมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าเรากำลังจะเป็นเหมือนนกขมิ้นในเหมืองถ่านหิน ซึ่งสำนวนนี้หมายถึงสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าครับ มันบอกเราว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดกับ Gemini เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่นอน แต่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของสงคราม AI ในรูปแบบใหม่ต่างหาก
แล้วใครล่ะที่ทำประเด็นหลักเลยก็คือ คนที่อยู่เบื้องหลังมีแรงจูงใจเชิงพาณิชย์ครับ พูดง่ายๆก็คือทำเพื่อเงินและผลประโยชน์ทางธุรกิจนั่นแหละ อาจจะเป็นบริษัทคู่แข่งก็ได้ที่อยากได้ทางลัด อยากจะสร้าง AI เก่งๆ แบบ Gemini บ้าง แต่ไม่อยากเสียเวลา ไม่อยากทุ่มเงินวิจัยมหาศาล นี่มันคือการขโมยทรัพย์สินทางปัญญาครั้งใหญ่ ที่ช่วยประหยัดต้นทุน R&D ของตัวเองไปได้แบบโอ้โห เยอะมาก
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ การแฮ็กแบบเดิมๆเนี่ย เป้าหมายคือขโมยข้อมูลใช่ไหมครับ วิธีการก็คือเจาะระบบเข้าไป แต่การโจมตีแบบกลั่นที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย เป้าหมายมันเปลี่ยนไปครับ เป็นการขโมยตรรกะหรือขโมยสมอง ส่วนวิธีการก็คือหยั่งเชิงตัวระบบ ผลกระทบที่ตามมามาเลยร้ายแรงกว่าแค่ข้อมูลรั่วไหลไงครับ เพราะมันหมายความว่าทรัพย์สินทางปัญญาที่ล้ำค่าที่สุดของเรา ถูกก๊อปปี้ไปได้ทั้งดุ้นเลย มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมามองภาพที่มันใหญ่กว่านี้กัน เพราะเรื่องนี้เอาจริง ๆ แล้วมันไม่ได้สำคัญแค่กับ Google เจ้าเดียวนะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนไปยังทุก ๆ อุตสาหกรรมที่กำลังลงทุนสร้าง AI เป็นของตัวเอง
คุณเฮาควิสคนเดิมเนี่ยเขาพูดไว้อีกประโยคที่น่าคิดมากครับ เขาบอกว่า ลองคิดดูสิว่าถ้า AI ของบริษัทถูก train ด้วยข้อมูลความลับที่สั่งสมมาเป็นร้อยปี ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่คุณจะสามารถกลั่นเอาความลับบางส่วนนั้นออกมาได้ โอ้โห แค่คิดก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมครับ นี่มันหมายความว่าองค์ความรู้ที่เป็นหัวใจของบริษัทไหนก็ตาม ถ้าเอาไปใส่ใน AI ก็เท่ากับว่ามีความเสี่ยงที่จะถูกขโมยได้เหมือนกัน
แล้วความลับที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรได้บ้าง ลองนึกภาพตามนะครับ อาจจะเป็นโมเดลการเทรดหุ้นลับสุดยอดของกองทุน ข้อมูลการวิจัยยาตัวใหม่ที่ยังไม่เปิดเผย กลยุทธ์ทางกฎหมายที่ใช้สู้คดีใหญ่ ๆ หรือแม้กระทั่งข้อมูลวิจัยและพัฒนาของบริษัทเทคโนโลยี ไปจนถึงข้อมูลความมั่นคงของชาติเลยก็ยังได้ ทั้งหมดนี้มีสิทธิ์ที่จะถูกกลั่นออกมาจาก AI ได้ทั้งนั้นเลยครับ
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเลยทิ้งคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าสมองของ AI สามารถถูกขโมยได้ ด้วยการตั้งคำถามง่ายๆ แบบนี้แล้ว อนาคตของคำว่าความลับบนโลกใบนี้ มันจะยังมีความหมายอยู่จริงหรือเปล่า